เซียนพระซื้อถูกขายแพง ประชาชนซื้อแพงขายถูก ท่านคิดว่าวลีนี้ถูกหรือผิด ถ้าถามผมนะ ผมว่าถูกนะ ผมว่าถูกนะครับ แต่เรามาคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ ผมขอยกตัวอย่างในความเป็นจริงเลยครับ หลายปีก่อนนะครับ ผมเห็นน้องสองสามคนนะครับ เป็นคนซื้อพระนะครับ เป็นคนซื้อพระนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องพระนะ หลายคนสองสามคนนะครับ ประมาณสักสี่ห้าหกเจ็ดแปดปีมาเนี้ยนะครับ เป็นคนซื้อพระนะครับ ก็ซื้อพระนะครับ ก็ซื้อแพงนะเวลาจะขายก็ขายถูกถูกไหมครับ ก็ซื้อซื้อพระ พอซื้อไปเยอะผ่านมาสี่ห้าปีนี้ เขาผันตัวเองจากคนซื้อพระกลายเป็นคนขายพระ กลับกันเลยนะครับ จากวันนั้นนะครับ เขาซื้อแพงขายถูก วันนี้นะครับ เขากลายเป็นคนขายพระ หรือกลายเป็นเซียนพระ เขาก็ซื้อถูกขายแพงครับ ถามว่าใครผิดครับ ไม่มีใครผิดนะครับ ถ้าคุณใช้ตรรกะของเหตุและผลนะครับ ผมเคยพูดไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ นะครับ ถ้าวันนี้คุณผันตัวเองมาเป็นคนซื้อพระเพื่อขายพระหรือเป็นเซียนพระ คุณอยากจะซื้อแพงหรือเปล่าครับ เวลาซื้อพระ คุณก็อยากซื้อถูก เพื่อที่จะขายแพง เพื่อที่จะทำกำไรให้สูงสุด ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ดังนั้นน่ะในมุมมองของผมนะครับ เราอย่าไปโทษเซียนพระ อย่าไปโทษคนซื้อพระเขาว่ากดราคาเรา มันเป็นหน้าที่ของเขา มันเป็นธุรกิจของเขานะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำนะครับ เราควบคุมเขาไม่ได้นะครับ เราบังคับเขาไม่ได้ อย่าไปว่าเขา เราอะคนขายพระ ประชาชนทั่วไปคนขายพระ หน้าที่ของเราคือทำกันบ้านแล้วคิดวิเคราะห์ว่าทำยังไงเราถึงจะขายพระที่เรามีอยู่ ให้ได้ราคาสูงที่สุด มันคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเซียนพระ คนซื้อพระเพื่อไปขายพระ หน้าที่ของเขาคือซื้อพระให้ได้ทุกวัน และทำยังไงจะซื้อพระให้ได้ถูกที่สุด ต่างคนต่างทำหน้าที่กันนะครับ เรากลับมาในเรื่องของเราดีกว่าครับ เพราะเราบังคับเขาไม่ได้ ควบคุมเขาไม่ได้ ถ้าเขาถ้าเขาย้อนกลับมาคำเดียวนะ วันนี้นะคุณซื้อ คุณขายเขาถูกๆไปนะครับ ถ้าเขาย้อนกลับมาคำเดียวว่า เขาไม่ได้บังคับคุณให้คุณขายเขานะ คุณพอใจในราคานั้น เขาไม่ได้บังคับคุณนะ คุณตกลงใจขายให้เขาเอง ถ้าเขาย้อนคำนี้มา มันเจ็บจี๊ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคิดใหม่ครับนะครับ เปลี่ยน mindset ใหม่นะครับ เขาจะขายจะซื้อจะซื้อเราถูกแค่ไหนมันเรื่องของเขาเว้ย โทษนะครับ พูดแบบมันๆ หน้าที่ของเราทำยังไงจะขายได้ราคาสูงที่สุดหรือแพงที่สุดถูกไหมครับ ทีนี้ถามต่อว่าทำยังไงล่ะนะครับ เราเราถึงจะขายพระให้ได้แพงที่สุดสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่โดนเขาโกง ไม่โดนเขากดราคา มันก็คือง่ายๆครับ คุณก็ต้องเช็คพระของคุณก่อนสิครับ ว่าพระคุณอ่ะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนพระคุณน่ะหนึ่งแท้หรือเปล่า สองถ้าแท้เป็นรุ่งเป็นพิมพ์ ที่วงการเล่นหากันมีราคาหรือเปล่า เราต้องเช็คสองข้อนี้ และถ้าเรารู้สองข้อนี้แล้วนะครับว่าเอ้ยพระเราแท้แน่นอน เป็นรุ่นเป็นพิมพ์ที่ วงการพระเล่นหากันมีราคา เราก็มาเช็คข้อสามครับว่าแล้วเขาเล่น กันอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ แต่มันมีอีกหนึ่งปัจจัยคือคุณต้องรู้ด้วยพระคุณสภาพสวยหรือไม่สวย ถ้าพระสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เต็มที่เลยราคา แต่ถ้าพระสภาพของคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็หย่อนลงมา แล้วถ้าพระคุณสภาพ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถูกลงมาอีก คุณต้องรู้ปัจจัยข้อนี้ เพราะฉะนั้นนะผมว่าเราอะเลิกบ่นเลิกคิด เราอะผมไม่ได้เข้าข้างเซียนพระนะนะครับ คือเราต้องคิดใหม่ครับว่าทำยังไงเนี่ยเราจะทำกันบ้านแล้ววิเคราะห์มาว่าทำยังไงเราถึงจะขายได้ไม่ตกควายไม่เสียราคาต่างหากครับ และสุดท้ายถ้าเขากดราคาเรามากเกินไป ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับเราเราคิดถูกแล้วล่ะ เราก็ไม่ต้องขายเขาไงฮะ ง่ายนิดเดียวนะครับ ใช่ไหมครับ เขากดราคาเราเราก็ไม่ขายพระ ฮะพระเราไม่ได้ฉันข้าว พระเราองค์แค่นี้เองไม่ไม่มีไม่ต้องเก็บไม่ต้องเสียที่เก็บไม่ใช่พระประธานในโบสถ์โอ้เก็บที่แล้วไม่มีที่เก็บใหญ่มาก ไม่ต้องเสียค่าบำรุงรักษา ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่มีค่าสึกหรอ ไม่มีค่าเสื่อมราคา เก็บไม่เน่าไม่บูดไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลากดราคาเราก็ไม่ขายแค่นั้นเองใช่ไหมครับก็ไม่ต้องไปโทษใครถูกไหมครับ ผมพูดอย่างเงี้ยนะฮะนะแล้วก็รอไปขายคนที่เขาให้ราคาที่พอที่เราถูกใจ มันแค่นั้นเองไม่มีใครมาบังคับเราให้เราต้องขายเขาในราคาถูก หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ เปลี่ยนความคิดใหม่ครับ